โอ้โหคูณหนึ่งร้อยโอ้โหเสียดาย แตกดิ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนๆหนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสองเออ มาดิกำไรแล้วที่เหลือคือกำไรละ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะทุกๆคนเลยนะ กลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับเกมลูกรักลูกใจของเรานะคะ กับ SweetBonanza วันนี้เนี่ยใจป้ำนิดนึงเพื่อนๆค่ะพกงบมาอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ เราจะมาทำการซื้อฟีเจอร์กันนะ ไม้แรกของเราวันนี้เนี่ยบาโบจะซื้อไปที่ สามพัน ก่อนละกัน มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าพกงบมาหนาขนาดนี้เนี่ยกำไรที่ออกไปจะหนาเท่างบหรือเปล่านะ ปึ๊บวันนี้นะคะ ช่วงเวลาเที่ยงคืนเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแตกดีเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ไหมนะ ปึ๊บ ไม้แรกบาโบคิดว่ามันจะต้องเสียก่อนหรือเปล่า โอ้โห งบหนานะวันนี้ เราอยากลองงบหนามานานแล้วเพื่อนๆ เราได้มาหลายคลิปเนี่ย รู้สึกว่าถ้ารอบเนี้ยมางบหนารู้สึกว่าจะเสียยังไงยังไงไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยก็ถือว่าวัดดวงตัวเองไปในตัวแล้วกันเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ซื้อไป สามพัน จ่ายมา สองร้อยเจ็ดสิบ เกลือไม่ไหว อะ รอบนี้ขอ สี่พัน ละกัน ตอนแรกว่าจะซ้ำที่ สามพัน แต่ขอ สี่พัน เลย ไม่ซ้ำละ ปกติจะเป็นคนซ้ำนะคะ เวลาเราเสียไม้ไหนเราจะซ้ำไม้นั้นก่อน แต่รอบนี้ไม่ซ้ำละ ลองลองดู ปึ๊บเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะ วันนี้เที่ยงคืนเป๊ะๆเลยเพื่อนๆ เมื่อกี้กดซื้อเวลาเที่ยงคืนพอดีเป๊ะเลย ปึ๊บ โอ้ยรอบนี้ต้องมาหน่อยละ โอ้โห แล้วคูณ โอ้โห อย่างท้อเลย โอ้โห โอ้โหผล อื้อหือ รอบนี้ซื้อไป สี่พัน โคตรท้อเลยเพื่อนๆ เราไปต่อหรือเราพอแค่นี้ดีซื้อไป สี่พัน จ่ายมา สี่ร้อย เอาอะไรมาคุ้ม อ่ะ ไป สามพันหก โห ทำอะไรลงไปวะเนี่ย ทำอะไรลงไปเอ่ย โห หน้ามืดแล้วเนี่ย จังหวะเนี้ย เพื่อนๆ โอ้โห แล้วเมื่อกี้ ต่อหน้าต่อตา โอ้โห แล้วคูณอย่างเยอะนะ โอ้โห สามพันหกนะ สามพันหก ขอทุนคืนก่อนตอนเนี้ย เล่นยังไงก็ได้เนี่ย ตอนนี้ขอให้ได้ทุนคืนมาก่อน นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาโบด้วยละกัน คิดว่าจะคอมโบแล้วนะ เออ สวย โอ้โห รอบนี้สวยครับ มาหน่อย เออ เพื่อนๆเรียบร้อยแตกนะ แตกนะ องุ่น โอ้โห เพื่อนๆ มาดิ เออ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวไป คูณไป คูณไป เออ สามสิบพอดี หกพันนะ หกพันแปดร้อยห้าสิบแปด เอาละ เอาละ ขอทุนคืนก่อน ตอนนี้ให้มันถึง สองหมื่น เหมือนเดิมก่อน ด้วยความที่เราหน้ามืดนะเพื่อนๆ เออ โอเค ยังบวกสปินฟรีอยู่ ยังพอมีหวังอยู่ ตอนแรกกะจะเอางบประมาณ สามหมื่น เพื่อนๆ โอ้โห เอามา สองหมื่น ก็ เกือบโดนแดกเหมือนกันนะ เรียบร้อย ตัวคุณรอบนี้สวยอยู่ สวยอยู่ ได้อยู่เพื่อนๆ โห เรียบร้อย ไม่ถึง ไม่ถึงทุนที่เราซื้อไป อ่า รอบนี้ขอทุ่มไปเลยแล้วกัน มา แปดพันเศษ กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย หน้ามืดเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่บาโบขอเตือนเพื่อนๆก่อนนะ เวลาเล่นอย่าหน้ามืดเหมือนบาโบนะเพื่อนๆ ถ้าได้ให้รีบชิ่งนะ โอ้โห คูณหนึ่งร้อย โอ้โห เสียดาย แตกดิ โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง เออ มาดิ กำไรแล้วที่เหลือคือกำไรละ คูณหนึ่งร้อยนะ ไม้เมื่อกี้ ไม้เมื่อกี้คูณสอง คูณเท่าไหร่ คูณหนึ่งร้อย เออ สวย มาหน่อย มาหน่อย อย่าปล่อยฟรี อย่าปล่อยฟรี โอ้โห อย่าปล่อยฟรี กล้วยมา โอ้โห เรียบร้อย ฟีเจอร์มาขาดอีกแกะ เสียดายว่ะ โอ้ปล่อยฟรีแล้วว่ะเพื่อนๆ รอบนี้ปล่อยฟรี หรือเปล่า เออ ยังมาอยู่ ไหล สวย แม่งหัวร้อนสัตว์ อ่ะ หนึ่งพันหกร้อย เพื่อนๆ ก็ยังดี ก็ยังดีกว่าเราเสียทุนใช่ไหม อ่ะ โอเค กำไรตอนนี้อยู่ที่ สามพัน ไหนๆก็ไหนๆละ มา หมื่นหนึ่งไปเลยละกัน กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ตอนนี้กูกำลังทำอะไรอยู่ เออ มา วัดดวงตัวเองหน่อยละกัน โอ้โห โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราจะทำกันยังไงกันดีเอ่ย รู้สึกว่าปล่อยฟรีมากเลยนะ ผลไม้โคตรเละเทะเลยเนี่ย ปึ๊บ สวยตัวคุณอยู่ไหน เพื่อนๆไหลอยู่ไหลอยู่ยังมีหวังอยู่ โอ้โห โอ้โห เสียดาย เสียดายลูกอมเขียวว่ะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ จะได้ทุนเราคืนหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย มาหน่อย โอ้โห ผลไม้โคตรเละเทะเลย ยังไง โอ้โห พัก เราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ บาโบคิดว่าเราต้องไปต่อ ไป แปดพันไป เออ คิดจะไปต้องไปให้สุดนะ ปากก็เจ็บเนี่ย โอ้โห ปึ๊บ หัวร้อน ไม่ไหว มาหน่อย สวย แตงโมมา โอ้โห ฟีเจอร์มาขัด บาโบจะหัวร้อนกับไอตัวฟีเจอร์นี้มากเลย ช่วงเวลาที่อยากให้มาไม่มานะ พออย่างนี้นี่มาจังเลย แล้วก็มาขัดทุกตัวเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้โห อยากจะ โอ้โห พอเหอะ นะ จบไหมนี่คือเลิกเพื่อนๆ เออ มาอยู่ ยังมีหวังสวย ลายมาดีนะ ปึ๊บ องุ่นลง โอ้โห เพื่อนๆ ไม่เป็นไร ขอทุนขึ้นก่อนตอนเนี้ย กำไรไม่ได้ไม่ช่างมัน ปึ๊บ เออ สองพัน เอาอะไรไปคุ้มวะเนี่ย ซื้อไปแปดพันน่ะ ขาดทุนไปเท่าไหร่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห หกพันกว่า ไม่คุ้ม ประมาณ เจ็ดพัน กว่าเพื่อนๆเรา เราเสียไปนะคะ ก็ถือว่าเดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้มือกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนโคตรเฟลเลยเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?